อ่ะก็กราบสวัสดีครับนี่ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันอีกเหมือนเคยนะครับกับทีเด็ดบอลเต็งบอลรองบอลสเต็ปสองนะครับประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนแล้วนะครับกรกฎาคมนะพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะครับใคร อ่ายังไม่มีที่ซื้อหวยนะครับติดต่อมาลุงได้เลยนะอ่าเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับอ่าตามนี้เลยเนาะ อ่าก่อนจะไปรับชมรับฟังทัศนะลุงวันนี้นะเหมือนเดิมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ดินโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันนะครับอ่ะขอรายงานผลก่อนว่าอ่าสองคู่เมื่อวานนี้นะครับโอ้โหน่าเสียดายนะนิดเดียวนะครับสำหรับอ่าทางด้าน อ่าเอซีอูลูนะครับโดนไปลูกหนึ่งเนาะ แม่นาทีที่เจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับยันเกือบจะอยู่อยู่แล้วนะครับแต่ลุงดูเนี่ยเล่นดีกว่าด้วยนะครับเอซิอูลูเนี่ยแต่ว่าจบไม่ได้เองนะครับจบไม่คมเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เลยเสียไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วลุงให้รองที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเสียไปครึ่งหนึ่งแต่อีกคู่หนึ่งนะครับอ่าคู่แรกนะครับเดี๋ยวก่อนสรุปผลก่อนเนาะคู่แรกนะครับตายไปครึ่งอ่าครึ่งหนึ่งนะครับสำหรับอีเวสกับเอซีอูลูนะ คู่นี้เราเสียไปครึ่งหนึ่งนะครับแต่อีกคู่หนึ่งนะครับคู่ทางด้าน อ่าวอเตอร์ฟอร์ดนะครับโดนใบแดงด้วยนะโดนน่าจะโดนท้ายเกมนะครับ ลุงให้รองที่ราคาครึ่งลูกเช่นเดียวกันนะครับก็จบไปที่วอเตอร์ฟอร์ดนะครับเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเลยถือว่าทำผลงานได้ดีมากนะครับสำหรับวอเตอร์ฟอร์ดอย่างที่บอกไปนะครับราคามันต่อที่สกอร์สูงมัน มันแบบมันห่างไปนะครับมันไม่ขาดนะก็เลยให้ลองไปนะครับก็สรุปผลงานนะครับสองตัวเมื่อวานนี้ก็เข้าเต็มๆหนึ่งตัวแล้วก็เสียไปครึ่งหนึ่งหนึ่งตัวนะครับก็ ยังพอมีกำไรนะครับถ้าใครกดบอลเต็งนะครับมีกำไรแน่นอนแต่ถ้าใครกดสเต็ปสองไปนะครับก็น่าจะหารเนาะหารก็น่าจะได้ทุนคืนนะครับ น่าจะทุนคืนน่าจะไม่ได้ไม่เสียนะครับเพราะว่าเข้าตัวแล้วก็ <coughs> หารตัวหนึ่งถ้ากดสเต็ปเนี่ย เท่าที่จำได้คือน่าจะ เท่าทุนนะได้ทุนคืนประมาณนั้นนะครับ โอเคนะครับ มาต่อดีกว่านะครับมีมาฝากกันอีกสองตัววันนี้นะครับเป็นบอลทางด้าน อะไรล่ะ ไปดูกันนะครับ เป็นบอลทางด้านเดนมาร์กนะครับซุปเปอร์ลีกแล้วก็เบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น เอ นะครับหรือว่าอ่า ลีกลีกหลักของทางด้านเบลเยียมนะครับคู่แรกนั้นเป็นทางด้านวีบอกนะครับพบกับมิชิแลนนะครับเลราคาเนี่ยเปิดมานะครับ อ่ามิชิแลนต่อปอนะครับแต่ราคาจริงๆเนี่ยต่อที่ครึ่งลูกนะครับตอนนี้ไหลลงมาต่อปอไหลมาราคาเสมอด้วยนะค่อนข้างที่จะไหลมา ทางเจ้าบ้านมากกว่าแล้ว นะตอนนี้ แต่วันนี้ลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จะจบสกอร์สูงทั้งสองคู่เลยนะทั้งคู่แรกแล้วก็คู่ที่สองด้วยนะครับแต่ยังมองว่า เจ้าบ้านไม่น่าแพ้นะครับน่าจะมีแต้มในบ้านได้แน่นอนนะครับเอาไปดูราคาไหลสำหรับคู่แรกก่อนนะครับคู่ระหว่างวีบอกกับมิดทิลแลนด์นะครับ เลยราคาเนี่ยเปิดมาล่วงหน้าเห็นไหมครับเปิดมาตรงเนี้ยราคาล่วงหน้าตรงนี้นะครับอยู่ที่อ่าครึ่งลูกนะครับ อยู่ที่ครึ่งลูกแต่ค่าน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะล้นเลยอันดับห้าก็จริงเพราะว่า อ่าเพิ่งเตะได้นัดเดียวหรือสองนัดแต่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึงนะครับเพิ่งแบบเพิ่งเริ่มฤดูกาลนะครับแต่วีบอกเนี่ยบอกเลยว่าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับเล่นได้ดีมากทำผลงานได้ดีมากจนมาฤดูกาลนี้ก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่นะครับส่วนด้านมิดทิลแลนด์เนี่ยก็ ออกทะเลซะเป็นส่วนใหญ่เลยแหละนะครับฟอร์มเริ่มที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ ราคาถึงไหลมาเป็นต่อแบบนี้นะครับแค่ปอปอแล้วราคาปอนะครับตอนนี้ราคาปัจจุบันนะครับไหลมาเป็นราคาปอแต่น้ำแต่น้ำยังล้นอยู่เลยนะ นะดูดิ น้ำยังจ่ายล้นๆอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง อยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จะอาวีบอกไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะครับ เอาไปดูในเบสาของให้ต่ออีกนิดนึงนะครับ วีบอกอยู่ไหนหนา อ่ะอยู่นี่นะครับ เลแรกเห็นไหมครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกเลยนะเปิดมาที่ราคาครึ่งลูก แล้วก็ไหลมาเป็นต่อปอ นะอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปนะครับเมื่อไหร่ที่ต่อมาเยอะๆแบบนี้นะครับเปิดมาแล้วเหลือ เพียงราคาน้อยลงนะครับเผลอๆในลุงมองว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็นราคาเสมอด้วยซ้ำนะครับสำหรับคู่นี้นะ สำหรับมิดเทิลแลนด์กับวีบอก ถึงแม้มิดเทิลแลนด์เนี่ย ชื่อเสียงดีกว่าแน่นอนนะครับชื่อเสียงตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีกว่าทางด้านวีบอกนะครับแต่วีบอกจะได้ทางด้านทีมเวิร์กและการเล่นเป็นทีมที่ดีกว่านะครับ ไปดูนะครับ ราคาน้ำกัน อ่าตอนนี้เริ่มจะสวนทางกันแล้วนะครับสำหรับราคาน้ำกับแฮนดิแคปนะ ดูนะครับราคาหนึ่งคูณสองตรงนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยนะ วาย ขีดบิดขีดเบี้ยวตลอดทุกวันนะครับขีดไม่เคยตรงสักวันนะดูนะครับราคาหนึ่งคูณสองนะครับจากเดิมนะครับที่จ่ายทางด้านเจ้าบ้านวีบอกชนะเนี่ยสี่บาทแบบเยอะมากนะครับสี่บาทเนี่ยตอนนี้ลดเหลือเพียงสามบาทเท่านั้นนะครับค่อนข้างที่จะลดเยอะลดหนึ่งบาทเลยนะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแล้วทางด้านราคาเสมอนะครับทีม ราคาเสมอคือจากเดิมจ่าย สามบาทหกสิบตังค์ตอนนี้เหลือเพียงสามบาทห้าสิบตังค์แล้วนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างมิดทิลแลนด์นะครับมิดทิลแลนด์มิดทิลแลนด์สิไม่ใช่มิดทิลแลนด์มิดทิลแลนด์นะครับจากเดิมที่จ่ายหนึ่งบาทแปดสิบห้าตังค์เท่านั้นนะครับจากราคาที่เปิดมาตอนแรกต่อครึ่งลูกเนี่ย จ่ายเพียง หนึ่งบาทแปดสิบห้าตังค์แต่ณตอนนี้นะครับเพิ่มมาเป็นสองบาทยี่สิบห้าตังค์ คือสวนทางกันแล้วนะครับราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยสวนทางกับสวนทางกันเลยนะครับสวนทางกับราคาบอลที่ทางด้านมิดทิลแลนด์ต่อนะครับแล้วดูตรงนี้นะครับราคา แฮนดิแคป เรทแรกต่อครึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำนิดเดียวเอง ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ แต่ทำไมล่ะ ลดลงมาต่อปอแต่ค่าน้ำทางด้านของมิดทิลแลนด์เพิ่มขึ้นไปอีก นะครับเพิ่มขึ้นไปอีกสิบห้าตังค์ นะครับเป็นราคาสูตรของลุยแล้วนะครับสิบห้าตังค์เนี่ยนะเพิ่มลดสิบห้าตังค์นะครับให้เล่นฝั่งลดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่า วีบอกน่าจะไม่แพ้แล้วล่ะนะครับจากราคาน้ำราคาหนึ่งคูณสองตรงนี้นะครับ มันลดลงมาหวบเลยแล้วก็ไปเพิ่มทางด้านทางด้านทีมเยือนมิดทิลแลนด์ถึงสิบห้าตังค์นะครับ ถือว่าวันนี้นะครับจากราคาตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า ดูการวิเคราะห์ของลุงยิ้มนั้นนะครับ ดูจากราคาน้ำเป็นหลักอันดับแรกอันดับแรกเลยคือราคาน้ำนะครับบอลจะแพ้ชนะกันได้นะครับอยู่ที่ราคาน้ำเป็นหลักนะไม่ใช่ว่าอยู่ที่อันดับหนึ่งอันดับสองไม่เกี่ยวนะลุงบอกเลยว่าไม่เกี่ยวตัวผู้เล่นมีส่วนไหมตัวผู้เล่นมีส่วนสำคัญเหมือนกันแต่ว่าราคาน้ำเนี่ย มันจะบ่งบอกได้หลายๆอย่างนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจากราคาน้ำที่มันลดลงแบบน่าใจหายเลยแหละถือว่าใจหายเลยนะสิบห้าตังค์แล้วก็ราคาแฮนดิแคปเนี่ยลดลงมาด้วยแล้วก็ไปเพิ่มราคาน้ำให้กับทีมต่อแบบนี้นะครับลุงมองว่าวันนี้วีบอกนะครับไม่น่าแพ้ในบ้านแหละเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับ โอเคนะครับส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยจากเดิมที่มันเปิดมาสองลูกครึ่งควบสามนะครับตอนนี้ลดลงเพียงสองลูกครึ่งนะก็มีสิทธิ์ที่จะจบสกอร์สูงได้นะครับแต่ว่าลุงมองว่าวันนี้ อย่างที่บอกไปตามชื่อช่องเลยนะครับลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับ เน้นบอลรองอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับให้รองนะครับทางด้านเจ้าบ้าน วีบอกที่ราคาปอหรือราคาครึ่งลูกก็ได้นะครับตามนี้เลยนะครับจากราคาหนึ่งคูณสองราคาแฮนดิแคปหน้าบอลราคาน้ำที่มันลดลงสิบห้าตังค์แบบนี้นะครับเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านดีกว่านะ เอาไปดูสถิติของทั้งสองทีมที่เจอกันนะครับ สถิติของสองทีมนะครับห้านัดหลังสุดไม่ใช่ห้านัดหลังสุดสิบนัดที่เจอกันนะครับเป็นทางด้านมิดทิลแลนด์นะครับชนะไปได้ถึงสี่นัดแล้วก็วีบอกชนะไปได้สองนัดแต่ปีล่าสุดที่เจอกันคือปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นะครับยังไม่มีใครชนะใครเลยจบที่ หนึ่งหนึ่ง กับ ศูนย์ศูนย์ ถึงสองนัดเลยนะครับเลยราคาในมิดทิลแลนด์ต่อทั้งนั้นเลยนะครับต่อหนึ่งลูกต่อหนึ่งลูกทั้งนั้นเลยเนาะ แต่นั่นวีบอกก็หลังๆนี่ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ไม่ได้เจอกันมาทั้งสี่ปีนะครับบอกเลยว่าสี่ปีเต็มๆนะครับที่ไม่ได้เจอกันมานะครับวันนี้เป็นนัดแรกนะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเจอกันล่าสุดก็ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับเป็นทางด้านอามิดทิลแลนด์นะเปิดบ้านรับการเยือนของวีบอกนะครับต่อหนึ่งลูกก็จบไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านของวีบอกนะครับคิดว่าวันนี้นะไม่น่าแพ้นะครับในบ้านนะ ดูฟอร์มของด้าน วีบอกนะครับโหดูดูโดยรวมนะครับยี่สิบนัดเนี่ยแพ้เพียงสองนัดเท่านั้นนะครับแพ้เฮลซิงกอร์กับแพ้ทางด้านอาซิลเคบอกนอกนั้นเนี่ยสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนี่คือดูรวมๆนะครับยี่สิบนัดยังไม่แพ้ใครเลยสำหรับ วีบอกนะ ส่วนห้านัดหลังสุดนะครับก็เป็นการชนะไปสองนัดแล้วก็เสมอไปสามนัดนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะครับยังไม่แพ้ใครเลยในห้านัด หลังสุดนี้นะครับถือว่าเกมรับเหนียวแน่นมากนะ ส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างมิดเทลแลนด์นะครับยี่สิบนัดเนี่ยดูโดยรวมก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แพ้ถึงหกนัดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเกมเยือนด้วยนะครับที่แพ้นะเกมเยือนก็แพ้นั่นซอนเดอร์ไจสกี้ไปแล้วก็แพ้นอตเจลแลนด์แพ้บรอนบีแพ้โคเบเกนแล้วก็แพ้เลสพอนเนนนะครับ พอนเนนนะ นอกนั้นเกมเยือนก็ถือว่าไม่ดีสักเท่าไหร่นะสำหรับโดยรวมนะครับแต่ห้านัดหลังสุดถือว่าทำผลงานดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเกมเยือนเนี่ย ชนะไปสองนัดนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็ ห้านัดหลังสุดเนี่ย แพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะไปสองเสมอสองเสมอกับเซลติกนะครับแล้วก็เสมอกับทางด้านเซลติกทั้งสองนัดเลยนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เตะมาล่าสุดนะครับบอกเลยว่า และและมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือมิดเทลแลนด์วันเพิ่งเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมานะครับ กับทางด้านเซลติกนะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพักเพียงสองวันเท่านั้นนะครับพักน้อยมากส่วนทางกับทางด้านเจ้าบ้านนะครับ อาวีบอกนะครับพักอย่างเต็มที่เลยนะครับเตะล่าสุดคือวันที่ยี่สิบห้านะ พักมาเต็มๆหกวันนะครับ แต่ทางด้านทีมเยือนมิดเทลแลนด์นะครับพักเพียงสองวันเท่านั้นบอกเลยว่าวันนี้นะเหนื่อยนะครับคิดว่า น่าจะไม่ชนะอ่ะนะคิดว่าไม่ชนะแน่นอนนะครับ เลยอ่าเลือกตรงนี้คือประเด็นหลักด้วยนะครับเพราะว่าเพิ่งเตะมานะครับพักมา ร่างกายกรอบบอกเลยวันนี้น่าจะ rotation นักเตะเอาสำรองลงนะครับมีสิทธิ์ที่จะเอาสำรองลงเพราะตอนแรกเนี่ยเปิดมาโดยศักยภาพทีมแล้วนะครับมิดเทลแลนด์ดีกว่าวีบอกแน่นอนแต่นะครับ ตัวผู้เล่นหลักน่าจะเหนื่อยและล้านะครับเลยอาจจะ rotation นักเตะวันนี้นะครับเลย ราคาไหลลงมานะครับอาจจะไหลลงมาเสมอด้วยนะครับถ้าใครดูอยู่แล้ว กดตอนนี้ได้กดเลยนะเออราคามันยังดีอยู่เนาะตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไปกดกันได้เลยนะครับแต่ถ้า ไหลมาราคาเสมอลุงมองว่าวันนี้วีบอกก็น่าจะดูดีกว่านะครับเพราะพักมาเต็มที่กว่าแล้วก็ฟอร์มล่าสุดก็ดีกว่าด้วยนะครับ เนี่ยเพิ่งเตะสองนัดนะครับวีบอกเนี่ยชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งส่วนทางด้านมิดเทลแลนด์นะครับแพ้หนึ่งชนะหนึ่งก็ถือว่า สูสีกันนะครับสำหรับตารางคะแนนเพราะว่าเพิ่งเตะได้เพียงสองนัดเท่านั้นนะครับในลีกของทางด้าน สกอตแลนด์เอ้ยไม่ใช่สกอตแลนด์สิเดนมาร์กนะครับขออภัยนะ เพราะฉะนั้นนะครับจากฟอร์มล่าสุดแล้วก็ การเตะแล้วก็การพักผ่อนของทีมเนี่ย ลุงมองว่ามิดเทลแลนด์เนี่ยพักผ่อนน้อยเกินไปนะครับมองว่าวันนี้นะครับแล้วราคาน้ำด้วยนะครับวันนี้ วีบอกดูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นให้เล่นที่เจ้าบ้านนะครับรองที่ราคาปปนะครับ หรือราคาครึ่งลูกก็ได้นะครับ เลือกได้เลยนะครับ ถ้าจบที่ผลเสมอนะครับ ถ้าเล่นราคานี้จะได้เยอะกว่าราคานี้นะแต่ลุงมองว่าวันนี้ วีบอกมีสิทธิ์ที่จะชนะด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ให้รองด้าน วีบอกนะครับที่ราคาครึ่งลูกหรือครึ่งหรือปปก็ได้นะครับตามนี้เลยนะครับส่วนใครนะครับอยากจะได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับทีเด็ดมากกว่านี้นะครับก็ add ไลน์นี้มานะครับ นะ แอท วาย ไอ เอ็ม หกแปดแปด นะครับเป็นไลน์อ่าเป็นไลน์แอดของลุงนะครับหรือตรงนี้นะครับ แอท ไอ เก้า ที เอช นะครับ บอกว่าลุงยิ้มจิ้มบอลรองแนะนำมาแค่นั้นเองนะครับได้เข้ากลุ่มแน่นอนนะครับ อ่า ตัว วี พี โค้ด วี พี นะต่อไปนี้ก็อาจจะไม่ได้มา บอกแล้วแต่ว่าบอกอาจจะบอกแบบ รายงานผลเนี่ยนะรายงานผลแบบว่าแต่ไม่ได้ให้ดูบิลแล้วนะครับเพราะว่ากลัวโดนแบนจริงๆนะครับโดนเตือนมาอีกแล้วนะก็เลยไม่ได้โชว์บิลนะครับวันนี้เนาะ อ่ะขอรายงานอ่าขออ่านคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้มีใครมาคอมเมนต์อะไรบ้างหรือเปล่านะครับ อ่าก็จะมีนะครับน้องอิงดาวนะครับตามต่อค่ะแล้วก็มีอ่าตะเคงนะครับมาให้ทีเด็ดด้วยนะครับแล้วก็ อ่าคุณชัยมงคลนะครับบอกว่าติดตามนะแล้วก็ ไอ เอส มาจัดไปอีกหนึ่งที่นะครับคุณสุวิทย์นะครับติดตามครับลุงจัดได้เน้นเหมือนเดิมครับลุงนะครับอ่าคุณหมอนะครับแล้วก็สองตัวเมื่อวานแจ่มเลยครับลุงขอบคุณมากครับแล้วก็จัดไปยาวๆแล้วก็ คุณมงคลนะครับบอกว่าติดตามทุกวันครับขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกยอดนะครับติดตามนะ subscribe ทุกๆท่านเลยนะครับก็ได้เป็นกำลังใจให้ลุงเนาะถ้าใครมีที่เด็ดอะไรนะครับมาแนะนำแนะแนวทางด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอแค่คอมเมนต์ให้สุภาพแค่นั้นเองเนาะโอเคนะครับขอบคุณมากเนาะวันนี้ก็มาต่อคู่ที่สองดีกว่านะครับเป็นคู่ระหว่างอ่า เค เอ เอส อูเวนนะครับพบกับอันเดอร์เลชนะครับ อ่าเป็นบอลเบลเยียมเนาะเลยราคานะเปิดมาที่อันเดอร์เลชต่อครึ่งลูกนะครับ ค่าน้ำค่อนข้างที่จะล้นนิดนึงนะอย่างที่บอกไปนะครับคู่แรกกับคู่สองมีสิทธิ์ที่จะ จบสกอร์สูงได้นะครับแต่ว่าใครชอบก็จัดไปนะเพราะว่าลุง วันนี้ก็จะมาเน้นนะครับ ทุกวันแหละไม่ใช่วันนี้สิทุกวันก็จะมาเน้นบอลรองนะครับ ไปดูราคาไหลกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย อ๋อเมื่อกี้ตอนแรกลุงยังเห็นอยู่เลยนะ บอลแล้วบอลแล้วเมื่อกี้เดนมาร์กเอ้ยไม่ใช่เดนมาร์กเอ สกอตแลนด์ใช่ป่ะ เบลเยียมโอ้โหมั่วจริงๆเลยลุงเนี่ย เบลเยียมนะครับเป็นบอลเบลเยียม อยู่ไหนล่ะ หาทุกวันนะครับหาทุกวันจริงๆบอกเลยว่าหาทุกวัน อันเดอร์เลชอ่าเจอแล้วนะครับ บอลเบลเยียมนะครับ อันดับสิบเจ็ดนะครับอย่างอ่าอันเดอร์เลชนะครับลุงมองว่าอันเดอร์เลชเนี่ย หลังๆเนี่ยฟอร์มชักไม่ค่อยดีนะครับบอกเลยว่าฟอร์มไม่ค่อยดีจริงๆนะครับทีมอันดับสิบเจ็ดนะครับเจอกับทีมอันดับที่แปดนะครับเปิดมา rate ราคาล่วงหน้านะครับเปิดมาที่ราคาครึ่งลูกนะครับจ่ายค่าน้ำ เก้าสิบทั้งสองฝั่งนะครับหรือเก้าสิบห้ากับเก้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สูสีกันนะครับสำหรับราคาล่วงหน้าใน rate แรกนะครับแต่ rate ราคาปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ไหลเป็นต่อปอแต่ในหน้า i เก้า ที เอช ยังเป็นที่ราคาครึ่งลูกอยู่ เราเลือกราคาเล่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงอยากให้ลองที่ราคาครึ่งลูก <coughs> ครึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ในเบสสามห้ากันต่อ อันเดอร์เลชนะครับ ทีมอันดับที่สามดิ ทำไมเมื่อกี้ขึ้นเป็นอันดับสิบเจ็ดเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันชักจะเออเหวอเหลือๆยังไงไม่รู้เนี่ยอันเดอร์เลชนะครับ ขึ้นเป็นอันดับที่สิบเจ็ดเฉยเลยนะหรือว่ามันคนละคนละทีมกันทีมเดียวกันลีกเดียวกันก็เบลเยียมถูกแล้วใช่ป่ะ เออมันน่าจะเอออันนั้นนะนะครับ <laughs> AS ยูเปนนะครับ อันเดอร์เลชนะครับเปิดมานะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับตอนนี้เป็นราคาครึ่งลูกลบสิบเรียบร้อยแล้วนะครับทีมอันดับที่สามนะครับเจอทีมอันดับที่สิบสอง จะเปิดราคามาต่อแค่ครึ่งลูกจริงๆเหรอนะครับอย่างที่เคยบอกบอกไปนะครับมันต่อแค่ครึ่งลูกคือมันชนะลูกเดียวมันกินเดิมพันแล้วมันได้สามแต้มนะครับมันง่ายเกินไปนะครับสำหรับทีมหัวตารางนะครับเจอทีมท้ายตารางเนี่ย มันง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับที่จะ เปิดมาแค่นี้เองแล้วก็ชนะ แค่นี้ จบนะครับลุงมองว่ามันง่ายเกินไปสำหรับ ทีม อย่างอันเดอร์เลชนะ อาไปดูนะครับข้างในกัน ตอนนี้นะครับ rate แรกจริงๆเลยนะครับในเบสสามหกห้านะ เปิดมานะครับราคาครึ่งควบลูกเลยนะ เปิดมาครึ่งควบลูกแล้วราคาน้ำเนี่ย จ่ายล้นๆนะครับตอนนี้นะครับไหลเป็นต่อปอแล้วค่าน้ำยังอยู่ทางด้าน ทีมเยือนก็จริงนะอันเดอร์เลชก็จริงแต่ อันดับที่สามนะครับต่ออันดับที่สองแค่ปอเหรอนะลุงมองว่ามันง่ายเกินไปนะครับ แล้วมาดูราคาหนึ่งคูณสองนะครับตรงนี้นะ เห็นไหมครับราคาหนึ่งคูณสองเนี่ย ลดลงมานะครับเหมือนกับคู่แรกเลยนะครับแล้วก็ราคาเสมอก็ลดลงมานะครับหรือว่าราคา X นั่นเองนะครับจากเดิมที่จ่ายสามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับลดลงมาเหลือเพียงสามบาทหกสิบตังค์แล้ว บวกกับทางด้านทางด้านเจ้าบ้านนะครับยูเป็นนะครับ จากเดิมที่จ่ายสามบาทแปดสิบตังค์นะครับตอนนี้ลดเหลือเพียงสามบาทสาม สามบาทสิบตังค์เท่านั้น สวนทางกับทางด้านอ่า อันเดอร์เลชนะครับหรือว่าราคาสองนั่นเองนะครับ จากเดิมที่จ่ายหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นิดเดียวจริงๆนะครับบอกเลยว่านิดเดียวจริงๆแต่ตอนนี้นะครับเพิ่มมาเป็นสองบาทสิบตังค์แล้วทีมอันดับที่สามนะครับอย่าลืมทีมอันดับที่สามต่ออันดับที่สิบสองแค่ปอหลายๆครั้งนะครับหลายๆครั้งที่ลุงวิเคราะห์มานะครับอันดับที่ ดีกว่านะครับหัวตารางเจอท้ายตารางต่อปอยังไม่เคยรอดสักทีมเลยนะ ไม่รอดเลยสักทีมนะครับวันนี้จะเป็นอีกวันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้องรอดูกันนะเตะคืนนี้นะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้าเนาะคู่นี้นะครับ แต่ที่เจอมานะครับส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยชนะนะครับเพราะว่า คือมันง่ายเกินไปจริงๆนะเก็บสามแต้มไม่พอกินเดิมพันด้วยหลายๆท่านหลายๆคนนะครับมองว่า อันดับดีกว่าต่อน้อยเว้ย เอาดีกว่านะเล่นดีกว่าเนี่ยเจ้ามือมันเปิดมาหลอกนะครับเล่นดีกว่านะครับทุกคนก็เทไปเล่นทางด้านอันเดอร์เลชหมดเลยนะครับสุดท้ายกลายเป็นผ้าป่าสามัคคีนะครับอยู่เป็นเปิดบ้านเอาชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแบบเนี้ยนะเรียบร้อยนะครับสองหนึ่งหรือหนึ่งศูนย์นะแบบเนี้ยลุงมองว่าเนี่ยยูเป็นอาจจะไม่แพ้ด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ราคาเสมอวันนี้เปิดมาอ่าสามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ลดเหลือเพียงสามบาทหกสิบตังค์ค่อนข้างที่จะก็ยังเยอะอยู่นะครับถือว่าสามบาทหกสิบตังค์ยังเยอะอยู่ถ้าบอลที่จะจบเสมอจริงๆคือต้องต่ำกว่าสามบาทสามสิบตังค์นะครับส่วนใหญ่คู่เปิดมาแบบนี้บอลจะจบที่ผลเสมอซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ราคาออสแพ้ชนะนะครับราคาหนึ่งคูณสองเนี่ย มันบ่งบอกได้หลายอย่างนะครับ ราคาน้ำที่จ่ายในโซนเดียวกันหมดเลยหรือว่าอยู่ใน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในอ่ะโซนเดียวกันนั่นแหละนะครับสามบาทสามบาทแล้วก็สองบาทเนี่ยคืออยู่ใน นั่นเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ทั้งสามฝั่งแล้วแหละนะครับหรือว่าทั้งสามหน้า แต่ความเป็นไปได้มันน้อยลงก็คือทางด้านอันเดอร์เลชแต่ชนะคือมันน้อยลงก็เพราะว่าราคาต่อรองหรือว่าราคาแฮนดิแคปนั่นเองนะครับราคาแฮนดิแคปเนี่ยจากเปิดมาเนี่ย ต่อครึ่งควบลูกไหลมาเป็นแค่ต่อปอนะครับต่อปอแล้วนะครับราคาหนึ่งคูณสองเนี่ยดันลดลงมาเอ้ยดันเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับทีมเยือนแต่ไปลดให้กับทีมเจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับจากราคาน้ำนะครับที่มันลดลงแบบนี้นะครับแล้วบวกกับอันดับที่มันห่างกันพอสมควรเลยแหละไม่ใช่พอสมควรห่างกันมากเลยแหละนะครับอันดับสามนะครับแล้วก็ทีมที่ดีกว่าอย่างอันเดอร์เลชเนี่ยต่อยูเปนแค่ปอนะครับเพราะฉะนั้นลุงมองว่าวันนี้ มีสิทธิ์ที่จะเป็นผ้าป่าอีกวันหนึ่งนะครับบวกกับราคาสูงต่ำนะครับ จากเดิมเนี่ยที่มันเปิดมาสองลูกครึ่งครบสามเหมือนกับคู่ตะกี้เลยนะครับแล้วก็ไหลมาเป็นสองลูกครึ่งก็มีสิทธิ์ที่จบสกอร์สูงแต่ว่าคิดว่าเจ้าบ้านวันนี้ไม่แพ้แน่นอนนะครับจากราคาหนึ่งคูณสองราคาออฟชนะแล้วก็ราคาน้ำราคาแฮนดิแคปที่มันลดลงมาแบบนี้หวบแบบนี้นะมองว่าทีมเจ้าบ้านวีบอกวันนี้มีแต้ม แน่นอนในบ้านนะครับ เลือกเชียร์ที่อ่าบอลรองนะครับ วีบอก ขออภัยไม่ใช่ วีบอกนะยูเป็นนะครับแหม ไปจำคู่แรกซะงั้นนะครับ ขอเลือกเชียร์นะครับยูเป็นดีกว่านะไปดูสถิติที่เจอกันของทั้งสองทีมนะครับ สิบนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นบ้านใครบ้านมันเห็นไหมครับ ยูเป็นเล่นในบ้านเนี่ยแทบจะไม่เคยแพ้อันเดอร์เลชเลยนะครับแพ้ก็คือนัดเดียวนะครับคือ อ่าปีสองพันสิบเจ็ดนู่นเลยนะครับเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับแต่นะครับเล่นในบ้านล่าสุดเนี่ย ยูเป็นเปิดบ้านเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์เลยนะครับ อันเดอร์เลชต่อครึ่งลูกด้วยนะครับเลทเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ปีเอาเอาปีนี้ดีกว่านะปีล่าสุดที่เจอกันคือสามปีล่าสุดนี้นะครับสามนัดล่าสุดเนี่ย นะครับ อันเดอร์เลชนะครับถล่มยูเป็น หกหนึ่ง นะครับวันนั้นอันเดอร์เลชเล่นในบ้านแต่ต่อลูกควบนะครับ อันเดอร์เลชเล่นในบ้านนะครับเจอยูเป็นนะครับต่อครึ่งควบลูกเห็นไหมครับต่อไม่ถึงหนึ่งลูกเนี่ยเห็นไหมครับนี่คือก็อ่านี่คือข้อแตกต่างกับข้อสังเกตตรงนี้นะครับ ต่อลูกควบ อันเดอร์เลชชนะขาด นะครับ ต่อครึ่งควบลูกต่อครึ่งลูกเสมอ กับแพ้ เห็นไหมครับข้อแตกต่างอยู่ที่ราคาแฮนดิแคปนะครับไม่ได้อยู่ที่อันดับหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ ตัวผู้เล่นสักเท่าไหร่ตัวผู้เล่นมีมีส่วนสำคัญไม่มีส่วนสำคัญนะครับแต่หลักๆคือให้ดูที่ราคาน้ำก่อน เห็นไหมครับเปิดมาในลูกควบเนี่ย นะ ต่อแพงยิงเยอะต่อน้อยไม่ยิงเลยเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่ายูเป็นน่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็น่าจะมีแต้มในบ้านเป็นอย่างน้อยแน่นอนนะครับ ห้านัดหลังสุดนะครับของยูเป็นนะครับเล่นในบ้านสามนัดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าฟอร์มดีมากๆเลยนะครับถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตามนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะแล้วก็เล่นในอ่า <coughs> เจอคลับบูธด้วยนะครับไปเยือนนะครับในลีกนะครับ คลับบูธต่อลูกครึ่งควบสองไม่ชนะยูเป็นนะครับยูเป็นเสมอได้ สองสอง ถือว่าสุดยอดนะครับ เสมอทีมอย่างคลับบูธได้นะครับและต่อเนี่ยลูกครึ่งควบสองเลยนะ ส่วนทางด้านเกมเยือนของอันเดอร์เลชอ่าห้า ห้าเกมทีมเยือนอย่างอันเดอร์เลชห้าเกมหลังสุดนี้ยังไม่ชนะใครเลยนะครับห้านัดเนี่ยเสมอไปถึงสามนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสองนัดเลยนะครับ แพ้อ่าแซงกุลิสแซงกุลิสด้วยนะครับ สามหนึ่ง เลยนะครับเล่นในบ้านนะครับต่อเขาครึ่งลูกนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงมองว่าอันเดอร์เลชเนี่ย น่าจะ drop ลงมาเยอะเลยนะครับสำหรับฟอร์มอ่าล่าสุดของพวกเขานะถือว่าไม่ดีเลยจริงๆนะครับวันนี้ขอเลือกที่รองยูเป็นดีกว่านะครับ เพิ่งจะเตะกันมานะครับนัดแรกเนี่ยแพ้ไปถึง สามหนึ่ง เลยนะครับทางด้านอ่าอันเดอร์เลชนะครับยูเป็นเนี่ยชนะไอ้เสมอไปหนึ่งนัดนะครับเสมอไป สองสอง นะเสมอกับ คลับบูธเลยถือว่า ฟอร์มดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากฟอร์มล่าสุดนะครับแล้วก็สถิติล่าสุดราคาน้ำอะไรหลายอย่างเนี่ยลุงบอกเลยว่าเป็นใจให้กับเจ้าบ้านอ่ายูเป็นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลือกเชียร์ที่บอลรองนะครับที่ยูเป็นราคาครึ่งลูกเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะขอสรุปผลงานทั้งคู่เลยดีกว่านะครับว่า ให้คู่แรกนะครับ วี บอกนะครับให้รองนะครับที่ราคาปปนะครับ หรือราคาครึ่งลูก นะตามนี้เลยนะครับคู่ที่สองนะครับให้รองทางด้านอ่าอูเป็นนะครับ ที่ราคาครึ่งลูก นะครับตามนี้เลยนะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบ ใครเห็นอ่าใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็สวนลุงได้เลยนะครับไม่เคยว่านะครับเพราะว่าความคิดเห็นมันต่างกันอยู่แล้วเนาะตามนี้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่โดนของลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับส่วนใครอยากจะเข้ากลุ่มนะครับรับตัว วี พี โค้ด วี พี ก็ ลายตรงนี้นะครับสองลายนี้เลยนะครับสะดวกลายไหนก็จัดไปนะครับ ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าให้รอง วี บอกที่ราคาปอหรือราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ให้รองอูเปนนะครับที่ราคาครึ่งลูกส่วนตัวนี้นะครับวันนี้ลุงยิ้มจิ้มบอลรองของตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ